ก็เลยเดินไปหาเดินไปหาเลย ก็เหมือนมาถึงก็เดินไปหาก็บอกว่าสวัสดีครับทำไมไม่เข้ามากับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
พี่เดินไปหา
แล้วคุยกันมาก็ขอเบอร์เลย
พี่เจ๋งให้ไหม
ให้แต่เด็ดกว่าให้เบอร์คุณแม่มา ให้เบอร์คุณแม่มา
แล้วคุณแม่รู้ไหมว่าพี่พีทโทรมา
ตอนแรกน่าจะไม่รู้นะ แล้วเขาก็เราก็คุยกับเขาแล้วก็แบบเออยังไงทำไมให้เบอร์แม่ แต่เขาบอกว่าเขาอยู่เมืองนอกเขากลับมาเขาไม่มีโทรศัพท์ของตัวเอง
อ๋อ
อ่าส่งนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเออ
อ๋อ
หนูว่าไม่จริงหรอก
เขาอาจจะไม่
เวลาคนพูดถึงพ่อ ภูมิใจไหมเป็นลูกพี่พีททองเจือ
ก็ภูมิใจค่ะ ส่วนมากคนจะบอกว่าหนูหน้าเหมือนคุณพ่อ
คุณพ่อใส่วิกคุณพ่อใส่วิก โอ้ยหนูเคยเห็นหนูเคยเจอน้องที่โรงเรียนค่ะแล้ว
อ้าว
หนูเดินผ่านน้องนี่เดินแบบเหมือนเป็นนายแบบอะค่ะแล้วก็เงียบแล้วก็แบบเดินอย่างเงี้ยแล้วก็เดินหนูงงมากเลยว่าใครก็ไม่รู้
คนแข่งรถลูกสไตล์
หนูแบบนี่มันนี่มันห้างหรือว่าแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกว่าหนูเป็นนักร้องไอดอลนักร้องของหนูที่หนูชอบคือ
เอ่อไอดอลของหนูเมื่อก่อนจะเป็น Ariana Grande ค่ะ
จริงมาก
ใช่ หนูชอบ
เฮ้ย
พี่บอลรู้จักไหมคะ
ใครอะ แม่ ใกล้เวลาจะถ่ายแล้วเอาซะหน่อย ปึ๊บอืม เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้มันเชีย อ้าวพี่สวัสดี ดูกัญชามาว่าบ้าขำอะไรเออ
แล้วทำไมไม่เข้าไปในบ้านอ่ะ
นี่แสดงว่าวันนี้สคริปต์ตลกแน่เลย
แล้วเรา
ใช่ไหม
เอ้ยอะไรอ่ะ
ผมมัน เนี่ยคุณ
เดี๋ยวดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยดื่มอะไรอ่ะ
พี่ต้อยนี่ พี่ต้อยครับลองเลยพี่นี่คือของใหม่เย็นเย็นบ๊วยสมุนไพร
อ่า
นี่ สำหรับโปรดิว
อันนี้พกมาเลยเหรอ
พกมาเลย
ทำไมพกสองขวดอ่ะ
ไม่น่าถาม
เย็นเย็นรสบ๊วยที่เขากำลังฮิตกันเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อเย็นเย็นรสบ๊วยสมุนไพรเดี๋ยวพี่ชิมหน่อยนะ
เปิดฝากินเลยไปเลย
แค่ฟังชื่อก็สดชื่นแล้วโอ้โห
อ่า เปรี้ยวๆหวานๆผมบอกเลยพี่
อืม
เปรี้ยวๆหวานๆไหม
หอมสดชื่นชุ่มคอ
อ่ะ
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ
แน่นอน
อืมใช้ได้ใช้ได้
พี่รู้อ่ะเป็นสูตรจักรพรรดิเลยนะพี่สูตรจักรพรรดิจีนเลยครับพี่ต้อย
อืม
เอาไว้กินดับร้อนหรือจะกินกับอาหารก็ได้พี่ต้อยครับผมแน่นอนอร่อยเปรี้ยวอมหวาน
เหรอ อืมดีดีดีอืม เออว่ะ โคตรดีเลยว่ะบอล
เป็นไง
เดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อบ้างว่ะนี่มีขายทั่วไปมี
มีขายทั่วไป
มีแล้วใช่ไหม
มีสิพี่
เย็นเย็นรสบ๊วยสมุนไพร เฉียบ
แน่ ไทยอินใช่ป่ะ
ไอ้ชน
เออชนโอเค
เออ
นะฮะอ่า
อืม ไอเทปหน้าก็จะซื้อเราไหมวะ เทปหน้าก็จะซื้อเราไหม
นั่นสิ
ฮะ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชำแหละโซเชียลกลับมาแล้ว อี พี นี้ผมบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่เขาเป็น ผู้ชายขวัญใจเป็นไอดอลของผมในยุค เก้าสิบ ผมบอกเลยว่ารัก แล้วชอบมากผมขอใช้ตัวผมขอใช้ว่าผมชอบมากแล้ววันนี้ครับ มีลูกสาวมีครอบครัวที่น่ารักมาก ขอต้อนรับ พี่พีททองเจือ และน้องมีย่า เซย่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่พีท
สวัสดี
ะ
มากครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบ เขาคือไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะฮะ วันนี้พี่พีทยังขับรถแข่งอยู่ไหมพี่
ยังแข่งอยู่ครับ ยังยังเป็นอาชีพอยู่ครับ
ยังเป็นอาชีพอยู่
ใช่ยังเป็นอาชีพอยู่
ไม่ถามมันเป็นไป มันต้องถามสักนิดหนึ่งผู้หญิงคนนี้แม่ของน้องทั้งสองสามคนเนี่ย พี่เจงเนี่ย เขามีอะไรดีทำไมถึงชนะใจพี่พีท
ก็จริงๆตอนทำงานเยอะๆอ่ะเราจะเหมือนเหมือนบอลอ่ะเวลาวิ่งงานอ่ะ บางทีเดือนหนึ่งเราไม่มีวันหยุด
ครับ
นึกออกไหมตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณแปดปีติดกันเวลาทำงานอ่ะเราก็จะแบบเราจะไม่คบกับเพื่อนนักแสดงหรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันคือคือรู้จักสนิทแต่จะไม่มีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวไม่ไม่แบบกุ๊กกิ๊กแอบคุยเงี้ยไม่มีไม่มีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นช่วงที่แบบเหมือน
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
เราทำงานเยอะมากจนกระทั่งเรา อยาก อยากมีคนรู้ใจที่ไม่ใช่เป็นคนในวงการ
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับงานเยอะจนกระทั่งเราไม่อยากให้เขาถ้าเขาถ้าเป็นมีแฟนเป็นดาราหรือเป็นนักแสดงหรือศิลปินเหมือนกันเนี่ยโอกาสที่เจอกันอาจจะน้อยมากเพราะว่า
อืม
ก็ทุกคนก็
ต่างคนต่างทำงานเออ
แยกแยกไปทำงานเราก็อยากได้เขามี private มีชีวิตของเขาส่วนตัวที่เราสามารถจะคบกันได้แล้วก็เจอพี่เจงเจอพี่เจงก็เลยแล้วก็แบบ
ครับ ครับ
เขาก็แบบมีเคมีบางอย่างที่ มัน เหมือนเราหาไม่ได้จากคนอื่นๆใช้คำนั้นใช้คำนั้นเลยคือเหมือน
อืม
ไม่เคยไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับคนอื่นๆก็ก็เลยคิดว่าเราก็จะทลายกันปกติเราจะมีกำแพง
ครับ ครับ
กำแพงนิดนึงว่า
อ่าฮะ
คุยกับใครคบกับใครได้แค่ไหนพอไม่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 มากกว่านั้น
อ่า ครับ
เช่นถ้าคุยกันก็คุยเฉยๆไม่ไม่นัดเจอ
อือฮึ ฮะ
กับคนนี้ นัดเจอบ้างดูหนังแล้วก็แยกกันอะไรเงี้ยแต่คนนี้แบบรู้สึก รู้สึกว่าอยากใช้ใช้เวลากับเขา
พี่เจอได้ยังไง
เจอก็แบบอุบิเหตุครับก็ ผมจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นเป็นเด็กสยามเนี่ยเด็กๆมีวันนึงเนี่ย ในช่วงแปดปีที่ทำงานเยอะๆเนี่ย เอ่อมีวันนึงเวลาที่เขายกกองอ่ะสำหรับเราเนี่ยคือถูกหวยโอ้ยวันนี้แม่ง
ครับ <laughs>
สุดเลยวันนี้คือสุดแล้วแล้วเราก็แบบโอ้โหฟรีเนี่ยฟรีวันนี้คือคนเดียว
อืม ครับ
แล้วเราก็ไม่ไม่สามารถไปตามเพื่อนใดๆหรือไงก็ก็เลยไปเดินสยามไปช้อปปิ้งคนก็จะชอบมาขอลายเซ็นหน่อยค่ะอะไรเงี้ยขอลายเซ็นแล้วก็จะมีแบบเหมือนมีแก๊งมาขอลายเซ็นครับแล้วก็พี่เจงเขาก็มาน้องเขามากับแก๊งน้องสาวน้องสาวเขามาขอกับเพื่อน
ฮะ อืม ครับ
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยไม่ไม่มาไม่ไม่เดินมา
เออ
ก็ยืนรออยู่ไกลๆยืนอยู่นู้นคนเดียวแล้วก็เหมือนแบบไม่ไม่ได้สนใจ
ไม่สนใจพี่พีท
เออไม่สนใจเราก็แบบเออ
อ่าแต่รู้จักแล้วพี่พีททองเจือ
น่าจะรู้แล้วเราก็เลยแบบถามน้องเขาว่านั่นนั่นนั่นใคร
อยู่ไกลๆ
อ่า
อืม
อยู่ไกลๆเนี่ยไม่ได้สนใจว่าคือพี่พีททองเจือ
<laughs> ใช่ใช่
เออ
แล้วทำไมพี่มองเห็นเขา
ตามันซนมาก
<laughs> แล้วยังไงต่อพี่
ก็เลยถามน้องเขาว่านั่นยังไงบอกพี่สาวหนู
อ่า
แล้วทำไมเขาไม่เข้ามาเขาเขาไม่อยากเข้ามาก็เลยเดินไปหาเดินไปหาเลยก็เหมือนมาถึงก็เดินไปหาก็บอกว่าสวัสดีครับทำไมไม่เข้ามากับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เดินหา อ่า
แล้วคุยกันมาก็ขอเบอร์เลย
พี่เจ๋งให้ไหม
ให้แต่เด็ดกว่าให้เบอร์คุณแม่มาให้เบอร์คุณแม่มา ถึงเวลาเราก็โทรไปก็เป็นเสียงคุณแม่รับแล้วก็บอก เออขอโทษครับผมไม่แน่ใจว่าผมโทรผิดหรือเปล่าหรือว่าผมขอสายเจงหน่อยครับเขาบอกอ๋อได้ได้เขาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้แบบดุ
แล้วคุณแม่รู้ไหมว่าพี่พีทโทรมา
ตอนแรกน่าจะไม่รู้นะ แล้วเขาก็เราก็คุยกับเขาแล้วก็แบบเออยังไงทำไมให้เบอร์แม่แต่เขาบอกว่าเขาอยู่เมืองนอกเขากลับมาเขาไม่มีโทรศัพท์ของตัวเอง
อ๋อ
อ่าส่งนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
หนูว่าไม่จริงหรอก
เขาอาจจะไม่
เวลาคนพูดถึงพ่อ ภูมิใจไหมเป็นลูกพี่พีททองเจือ
ก็ภูมิใจค่ะ
อ่าฮะ
ไม่เออส่วนมากคนจะบอกว่าหนูหน้าเหมือนคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อใส่วิกคุณพ่อใส่วิก
คิดว่าพ่อดุไหม
ไม่ดุนะคะ
ไม่ไม่ดูต่อเราค่ะแต่หนูว่าเขาน่าจะแบบแอบแบบห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมาก
หวงอ่ะในเมื่อถามว่าหวงตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
หนูจะสิบแปดค่ะ
สิบแปด
สิบหกค่ะ
สิบหกผมมั่นใจครับว่ามีคน มาขายขนมจีบแน่นอน มีต้องมีแต่อย่าลืมนะฮะไอ้คำว่าเฮ้อที่ออกจากผู้ชายพี่พีททองเจือคุณคิดดีๆนะครับผมบอกได้เลย คุณคิดดีๆนะฮะ ห่วงไหมพี่
ลูกผู้หญิงก็ห่วงห่วง
พี่สแกนยังไง
ก็จริงๆแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมคืออันเนี้ยเป็นเป็นวิธีคือเราต้องเตรียมตัวน้องๆให้พร้อมตั้งแต่เด็กๆด้วยความที่แม่ก็คือคุณเจงเนี่ยเขาคุยกับลูกและดูแลลูกใกล้ชิดแล้วคุยทุกอย่าง
เปิดคุยทุกเรื่อง
ใช่ทุกทุกเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์
จากปากหนูทั้งคู่เลยลูก
ค่ะ
พ่อ ห่วงไหม
โอ้หวงค่ะแต่คุณพ่อจะคุณพ่อจะมีจะมีแท็กติกค่ะเขาจะไม่บอกหนูเองค่ะเขาจะบอกให้
ขนาดไหนขนาดไหน เพราะเราในนามเป็นพี่สาวคนโตนะ
ไม่ไม่ ไม่เขาจะบอกคุณแม่ให้มาบอกเราเข้าใจไหมคะ <laughs> อย่างเช่นแบบ
อ่า อย่างเช่นเข้าใจคือพ่อคือความเป็นผู้ชายไม่กล้าไปพูดกับลูกตรงๆ
ใช่ค่ะ
อ่ะเธอไปบอกลูก
ไม่ไม่ค่ะหนูว่าคงกลัวว่าแบบลูกจะโกรธอะไรอย่างงี้ค่ะลูกเขาลูกจะโกรธเขาอะไรอย่างงี้เหมือนทุกอย่างเขาจะแบบเออบอกหน่อยนะว่าแบบเออคนเนี้ยแบบคบไม่ได้หรือว่าเพื่อนคนเนี้ยอยู่ห่างๆหน่อยนะแล้วก็จะไปบอกคุณแม่ก็จะให้คุณแม่มาบอกเราคือแต่คุณใช่คือพ่อจะไม่คุณพ่อจะแบบเงียบๆอยู่รอบเวลาอยู่รอบก็จะไม่พูดเลยเลยค่ะ
อืม อ่า สแกนพ่อสแกน อืม
แล้วก็จะบอกคุณแม่แล้วก็ให้คุณแม่มาบอกเรา
เครื่องสแกนมันพูดไม่ได้
เออ
เฮ้ยผมเข้าใจผมเข้าใจพี่พีทเลยว่าคือถ้าพูดไปเดี๋ยวกลัวลูกจะแบบ
<laughs> เออใช่
เออ
ไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วตอนนี้คนมาจีบเยอะไหม
ตอนนี้เหรอคะก็หนูไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ค่อยนะคะก็
ก็ไม่ค่อยคือ
ค่ะ
ยังไงคะ
ไม่ค่ะก็โฟกัสเรื่องเรื่องเรียนอะไรอย่างงี้ค่ะส่วนมาก
อ่า คนมาจีบรู้ไหมว่าหนูเป็นลูกพี่พีทองเจือ
ก็บางคนก็ไม่รู้ตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าบางคนก็รู้ค่ะ
อ่า โอเคถ้ามาดีโอเคแต่ถ้ามาไม่ดีก็บอกด้วยว่าเธอพ่อฉันไม่ธรรมดานะบอกเขาด้วยนะ
ใช่ไม่แต่คุณพ่อจะแบบเหมือนชอบไม่รู้ว่าค่ะเวลาเขามันชอบบังเอิญเจอนะคะ
อ่า
แบบคนนั้นเขาชอบบังเอิญเจออะไรเงี้ยค่ะ
บังเอิญเจอ
ส่วนมากอีกฝ่ายหนึ่งจะชอบแบบบังเอิญมาเจอคุณพ่อเพราะว่าเพราะคุณพ่อจะเป็นคนที่ชอบมารับมาส่งค่ะ
อ่า
แล้วเวลามาส่งหนูอะค่ะเขาก็จะเจอเลย
อ่าฮะ
ทำให้เขาก็จะกลัวคุณพ่อตั้งแต่แรกก็เลยแบบทุกๆคนเลยนะคะทุกคนเลยแบบคุณพ่อจะแบบเหมือนขู่ไว้ก่อนเลยอะค่ะเขาจะไปใช้วิธีก็คือไปรับไปรับไปส่งไงค่ะเขาก็จะเห็นเจอเลย
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่พ่อ
ไม่ต้องถึงอ่ะนั่งล้าง
ใช่
นั่งล้างปืนหยอดน้ำมัน
ไม่ต้องเลยผมบอกเลยแค่พี่พีชแบบวางตาปึ้มเลยเอาเถอะถ้าคุณมาดีและคุณคิดจะเดินต่อแบบคิดดีนะอ่ะผมว่าได้
อ่าใช่
แต่ถ้าคุณมาแล้วคุณคิดอะไรที่ไม่ดีแค่สายตาผมบอกเลยว่าก็สามารถฆ่าคุณได้แล้วนะฮะหนูล่ะ
ก็ดุค่ะดุบ้างนิดนึงเขา
ไม่ใช่ มีคนมาจีบ
ไม่ไม่ไม่จริง
ไม่ไม่ไม่
โหคนนี้มา
เอาตรงๆวันนี้ เอาละพี่ช่วงพี่โยนให้น้องละยังไงครับ
ไม่จริงๆแบบช่วงก่อนค่ะมันจะแบบมีคนมาจีบเยอะค่ะแต่เหมือนพอพอเขามาจีบอย่างเงี้ยที่แรกเขาจะอาจจะไม่รู้ว่าเป็นลูกคุณพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะไปถามแม่อย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็บอกอ้าวลูกคุณพีทนี่เขาก็จะบอกไว้ว่าแบบระวังนะพ่อเขาดุเขาก็จะหายไปหมดเลย
อืม อ่า
เขาก็เลยจะหายไปเลย
โชค
หายไปหมดเลย
โชคดีชื่อเสียงเราดี <laughs> เหนื่อยหน่อย
ทุกคนทุกคนจะบอกหมดเลยว่าแบบเออแบบแม่เรารู้จักเห็นเห็นบอกว่าพ่อดุมากอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเวลาคุณพ่อไปรายการเขาจะเหมือนแบบเหมือนรู้ว่าคุณพ่อเขาแบบสะสมปืนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยหายกันไปหมดเลย
วันนี้แม่ผมเสียดายผมไม่เจออีกหนึ่งคนนะ
รถ
คุณโรเตอร์นะฮะ
<laughs>
มาแนวพี่พีทเลยนะโรเตอร์คือแบบยังขับรถยัง
ขับรถกับรถยังแข่งแต่ปีปีนี้เริ่มขึ้นมาขับรถยนต์รถใหญ่
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้โรเตอร์
สิบ
สิบสาม
สิบสามจะสิบสี่อายุสิบสามเหมือนสิบสี่เราก็แบบเออคงเด็กๆเนาะแต่พอพี่พี่เพิ่งหันไปดูเฮ้ยอายุสิบสามแต่มีประสบการณ์เป็นนักแข่งมาเจ็ดปีแล้วอะเยอะมากนะถ้าถ้าเรียนปริญญานี่คือเกือบสองใบแล้วนะ
เออ เก่ง เก่งเพราะวันที่ผมไปเขาใหญ่ที่เขาขับรถผมอะโอ้โห
เออ เฮ้ยตอนนั้นยังแปดเก้าขวบอยู่เลย
ใช่ยังเด็กอยู่เลยแต่คุณสามารถขับรถแบบลุยแบบไม่ธรรมดาคือเขาตอนนี้เขามุ่งมั่นเลยไหมพี่
ก็โฟกัสครับโฟกัส
เขาเขาเขาชอบเขาเอง
ใช่ชอบเองด้วย
อ่า
แล้วคนที่สนับสนุนจริงๆอ่ะท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าโอ้ยพ่อเป็นนักแข่งต้องดันลูกนู่นนี่โอเคเราเราทำจริงแต่ว่าคนที่ดึงน้องขึ้นมาแล้วผลักดันจริงคือคุณแม่
อื
เพราะว่าคุณน้องเขาเริ่มแข่งแรลลี่ตอนเจ็ดขวบแล้วแล้ว
ม ครับ
skill เขาได้พอ skill เขาได้ปุ๊บเนี่ยพี่พีทอะ
อืม
เฉยๆเดี๋ยวพี่เจงบอกว่าอุ้ยถ้าเจ็ดขวบแล้วได้แบบนี้ต้องดัน
ครับ
ไม่ใช่ว่ารอให้อายุโตได้ใบขับขี่แล้วให้ไปขับมันไม่ทันมันต้อง
ครับ
มันต้องดันเลย
อ่าฮะ
ก็ก็ดีก็กลายเป็นว่าอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือตอนนี้สิบสามก็ขับมาเจ็ดปีเยอะนะเฮ้ยอายุเด็กคนเด็กเด็กอายุเท่าไหร่ว่าขับรถมาเจ็ดปีแล้วคนต้องถามเลยอายุเท่าไหร่
เก่งนะ อ่า
ก็ก็เขาเขาทำได้ดีเหมือนเหมือนถูกฝึกมาให้การแข่งรถเนี่ยคนอาจจะคิดว่าโอ้ยต้องเร็วต้องเดือดต้องร้อนคนที่ใจร้อนเนี่ย
ครับ
จะเป็นคนที่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะว่าหนึ่ง วิ่งไม่ถึงเส้นชัย
ครับ
รถพังยางแตกปีนกระแทกล้อพังเครื่องระเบิดแต่ถ้ามีความสุขุมเร็วแม่นยำเนี่ยมันแล้วก็ใจเย็นเนี่ยแล้วก็นิ่งมันจะประสบความสำเร็จสิ่งที่เราฝึกให้เขาคือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะขออนุญาตใช้เขาจะเรียกว่า critical thinking ก็คือการคิดวางแผนและตัดสินใจในช่วงที่เป็นวิกฤตของนาที
ครับ
ก็เหมือนเขาถูกฝึกมาเพื่อสิ่งนี้
ฮะเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะผมบอกเลยเลยว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องการแข่งรถ ที่จะมาแทนคุณพ่อเลย
ใช่ใช่
นะฮะ คือผมว่าพี่พีทวางรากฐานให้ลูกได้ดีมากน้องทั้งสองตอนนี้กำลัง เข้าสู่วงการทำอะไรกันบ้างเอาละทีเนี้ยเตรียมตัวเลยเห็นว่ามีพงมีเพลงอะไรกันแล้วมา
ค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูยังเป็นเหมือนเออเบื้องหลังให้น้องค่ะน้องทำเพลงหนูก็ทำใช่ค่ะหนูก็ทำพวกแบบเอองานพวก
ผลักดันน้อง
art ให้น้องค่ะทำพวก graphic design อะไรเงี้ยให้น้องแล้วก็น้องก็เป็นศิลปินเต็มตัวค่ะใช่
อ่าฮะ ตอนนี้เพลงอะไรลูก
ตอนนี้หนูมีซิงเกิลที่สองแล้วค่ะ ที่แรกชื่อว่า
อ่า
Mini Heart ค่ะตอนนี้ชื่อว่า
อือฮึ
Get Like Me ค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่สองแล้วพี่เซียก็แบบเป็นคนช่วยทำทุกอย่างเลย แล้วเออซิงเกิลเนี้ยคุณพ่อจะเป็นคนแบบเบื้องหลังแบบหลังสุดๆเลย ก็คือแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
ใช่ใช่
เบื้องหลัง
<laughs> เบื้องหลัง
แทบแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย
<laughs> ไม่ไม่คุณพ่ออยากให้เราทำงานกันเองค่ะเพราะว่าเพลงแรกคุณพ่อเหมือนช่วยกันช่วยแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วเขาแบบอ่ะคราวนี้นะให้ให้ทำเอง
รู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อื
ก็เลยทำเอง
ม
ให้ทำเองหมดเลยผมก็เปลี่ยนสถานะเป็นจากนายห้างเป็นบอดี้การ์ดแล้วคนขับรถ
ฮะ อ๋
อืม
ใช่แค่นั้นจริงๆแค่นั้นไม่ได้ยุ่งเลยแล้วที่เหลือเขา
อ
วาง concept ตามงาน
ฮะ
follow contact proof งาน
ก็จ่ายเงินเองด้วย
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่พีคอย
ฝึกไงฝึก
ดูลูกอยู่ห่าง
ใช่ใช่ใช่เวลามีปัญหาเข้าไปแก้
เออ
เออ
นะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างหนูต้องเรียนรู้ เพราะวันหนึ่งสุดท้ายแล้วเราต้องใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตหนูทำอะไรให้น้องอีก
ใช่ ส่วนมากก็ ก็ดูงานนี่แหละค่ะแล้วก็
แล้วดูเรื่องผู้สแกนเรื่องผู้ชาย
ก็เรื่องนั้นก็
ไม่หนูเป็นคนช่วยสแกนให้พี่
จะบอก
ไอ
เอง
อ่
เอาละฮะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องหลุดมาให้พ่อได้ยินนะฮะ
ไม่จริงๆแล้วคนที่สแกนให้มิย่าจะเป็นโรเตอร์โรเตอร์เห็นอย่างนั้นนี่คือ
ก็คือหนูสแกนให้พี่แล้ว
โรเตอร์มีไหมโรเตอร์โรเตอร์มีไหมโรเตอร์
โอ้โรเตอร์ห่วงเอาหมายถึงว่า
โรเตอร์ มีมี
โรเตอร์มี
แฟน
มีแฟน
มีผู้หญิงมาชอบไหม
มี
จริงๆ
มีอยู่แล้วโรเตอร์หล่อนะเท่ด้วย
ไม่โรเตอร์มีคนมาชอบเยอะมากค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีแฟนแล้ว
จริง
เนอะ
หนูโดนด่าแน่เลยหนูโดนถีบแน่เลย
โอ้บอกทั้งรายการเลยเขาต้องคงด่าแต่
อย่า ต้องบล็อกบล็อกวิดีโอนี้จาก account น้องหนูไม่หนูตายแน่นอนเลย
คือผมว่าโรเตอร์เนี่ยมีความคล้ายพี่พีทมาก
เออใช่ใช่
เพราะอะไรหนึ่ง
โอ้
พี่พีทเป็นคนไม่พูดเยอะ
เออ
นิ่งๆยิ้ม สายตาเอาเถอะ
โอ้ยหนูเคยเห็นหนูเคยเจอน้องที่โรงเรียนค่ะแล้วหนูเดินผ่านน้องนี่เดินแบบเหมือนเป็นนายแบบอะค่ะแล้วก็เงียบแล้วก็แบบเดินอย่างเงี้ยแล้วก็เดินหนูงงมากเลยว่าใครก็ไม่รู้
คนแข่งรถลูกสไตล์
หนูแบบนี่มันนี่มันห้างหรือว่าแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยน้อง เป็นงานที่พี่ต้อง support น้องมันยากง่ายยังไงในการพี่ถามว่า ไม่มีความรู้เลยในการที่พี่ปล่อยเพลงพี่ทำเลย ไม่ยุ่ง
ให้คนอื่นทำให้ช่วยใช่ค่ะโอ้ก็หนูก็จริงๆตอนแรกก็เออก็เออได้ช่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเพราะว่าเพลงแรกหนูก็ช่วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะหนูตอนนั้นหนูอยู่
ใช่ อ่า อันนี้เต็มตัวไหมเพลงนี้เต็มตัวเลย
ตอนนี้ตอนนี้เต็มตัวค่ะเพราะเพลงแรกหนูอยู่หนูอยู่เกาหลีไงคะหนูไม่ได้อยู่ที่ไทยก็เลยแบบทำในคอมเฉยๆแต่ตอนนี้คือก็มาอยู่ด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่การแบบเออเซตพวกทุกอย่างสีอะไรเงี้ยค่ะหรือ
อืม ครับ
mood and tone หรือว่าแบบพวกแบบว่าเอออยากให้ออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยค่ะแล้วก็พาพระเอกก็หาให้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ดูให้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะด้วยค่ะแล้วก็เหมือนน้องก็จะมีไอเดียของเขาอยู่แล้วก็จะช่วยกันช่วยกันแล้วก็เรื่องอัปโหลดหนูก็ทำให้หมดเลยค่ะทาง YouTube หลังบ้านหนูก็ทำให้อะไรเงี้ย
ดูแลให้หมด
ใช่ค่ะแล้วก็ graphic design อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ด้วยค่ะตั้งแต่เด็กๆหนูชอบทำแบบพวก art อยู่แล้วก็เลย
อ่า
เข้ามหาลัยก็เรียนเนี่ยค่ะนิเทศศิลป์อะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อก็เลยว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ฝึกการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ มีทะเลาะกันไหมระหว่างที่ทำงาน
โอ้โหมีค่ะ
มี
ที่ทำงาน
โอ้โหมีค่ะ
มีตลอด
มีตลอดเลยค่ะก็
หนูค้านพี่หรือพี่ค้านน้อง
ทั้งสองอย่าง
ส่วนมากจะเป็นแบบไอเดียมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเหมือนแบบหนูก็แบบเออมันก็ส่งเล็บมาดิอะไรเงี้ยแล้วมันใช่ค่ะแล้วมันก็
เออใช่
แล้วเป็นไงส่งเล็บมาไหม
ส่งเล็บมาก็ไม่เห็นจะเหมือนกันทุกอันเลยเข้าใจว่ามันไม่คนมันคนละโทนกันอะไรเงี้ยค่ะโหตอนนั้นทะเลาะกันสักพักเลยนะคะ
แล้วเคลียร์จบลงยังไงลูก
ใช่
โทรไปหาคุณแม่ค่ะแล้ว
ให้คุณแม่ช่วยเคลียร์
แต่คุณแม่โกรธกว่าเดิม
ให้คุณแม่ช่วยพูดให้หน่อยอะไรเงี้ย
ถามว่าเวลาทะเลาะกันที่มันหนักสุดอะในการทำ เอ็ม วี เนี้ย
อืม
ก็เรื่องเรื่องทำโลโก้ชื่อมิยาค่ะเพราะว่ามันจะมีแบบคำคำว่ามิยา
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลโก้ไปประมาณสิบกว่ารอบค่ะ
ใช่ค่ะน้อง
ทำไมอะหนูไม่ชอบเหรอลูก
เพราะว่ามันเหมือนมันยังไม่มันยังไม่
ใช่น้องไม่ชอบด้วย มันไม่ตรงไม่ตรงไม่เป๊ะ
ยังไม่เป๊ะอะค่ะยังไม่ได้ อย่างเงี้ยก็เลยแบบทำไปทำมาจนพี่เสียบอกว่าโอ๊ยงั้นไปจ้างคนอื่นทำแล้วกันอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ย <laughs> เพราะว่าหนูแบบแก้ไปแก้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออเป็นไง พี่ทำให้ขนาดนี้รู้สึกยังไงลูก
ก็ดีค่ะเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเงิน เราเล่น
อืม
<laughs> ใช้แรงงานไม่จ่ายเงินด้วย <laughs> ไม่ไม่ไม่
เราเล่น เราเล่น ดีค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรารู้จักนิสัยกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าหนูชอบอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าให้คนอื่นทำเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆหนูชอบอันนี้
อือฮึ ครับ
หรือว่าชอบสีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเขาจะรู้อยู่แล้วเขาก็จะทำออกมาให้มันเป็นตัวหนูได้เยอะที่สุดค่ะ
อือฮึ เพลงหน้าจัดเลยทั้งบ้าน
ได้เลย ได้
โอเค
จัดเลยนะฮะกลับมาในงานเพลงเพลง Get Like Me มันเกิดขึ้นได้ไงลูก
ก็จริงๆแล้วเหมือนหนูแบบที่แรกหนูมีซิงเกิลแรกใช่ไหมคะหนูก็แบบอยากทำต่อออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นโควิดมันแบบทำให้ทุกอย่างปิดอย่างเงี้ยประเทศก็ปิดตอนนั้นก็ไปเดินสายไม่ได้ค่ะก็เลยแบบเว้นมานานๆเลยแล้วค่อยมาลงตอนนี้หนูกับพี่เซียแบบอยากทำผลงานเองต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยค่ะเพราะว่าแบบอยากให้แฟนคลับแบบติดตามเรื่อยๆค่ะก็เลยมีผลงานออกมา
ครับ อืม อือฮึ อืม อ่า
อืม
ทำไมต้องเป็นเพลง Get Like Me มันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
ค่ะ มันเพลงนี้ความหมายมันจะเหมือนแบบเป็นตัวหนูเลย
ถ้าฟังท่อนฮุกมันจะเป็น Get Like Mia อย่างนั้นค่ะมันจะเหมือนเป็นชื่อ Mia ด้วยจริงๆแล้วคือคอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนน้องแบบอยากเอาเพลงที่เหมือนเอ่อ
อ่า
เพลงนี้ความหมายมันจะเหมือนให้ทุกคน
มั่นใจในตัวเอง
มั่นใจในตัวเองเยอะขึ้นค่ะ
อืม
จริงๆในเพลงมันเหมือนแบบ get like me อะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าแบบอยากเป็นเหมือนหนูเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะแบบรู้สึกดีที่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็แบบปลดปล่อยใช่เหมือนกล้ากล้ากล้าที่จะแบบมี
เหมือนกล้าที่จะแสดงออก
confidence อะไรอย่างเงี้ย
นี่มันหนูเป็นนักร้องไอดอลนักร้องของหนูที่หนูชอบคือ
เอ่อไอดอลของหนูเมื่อก่อนจะเป็น Ariana Grande ค่ะเป็น
จริงมาก
ใช่หนูชอบ
อืม
เฮ้ย
โอ้ยพี่
<laughs>
พี่บอลรู้จักไหมคะ
ใครอะ
<laughs>
ไอดอลของหนูหนู
ไอดอล
หนูหน้าเหมือนคุณแม่มากเลยลูก หันมาแบบ
จริงเหรอคะ
เหมือนมาก
มีคนบอกแต่หนูหนูไม่เคยคิดว่าหนู
เหมือนมาก
ของหนูไอดอลอะค่ะก็เมื่อก่อนหนูชอบ ก็ก็พี่ดาก็ชอบค่ะพี่ดาอินทเวนอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็เมื่อก่อนชอบริอาน่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทำเพลงไหม
ก็กำลังจะทำค่ะเพราะว่าคือที่ผ่านมาที่ไม่ได้ทำเพราะว่าหนูป่วยค่ะก็เลยต้องรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยมาโฟกัสเรื่องเรียนเข้ามหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ อืม
กะว่าถ้าสมมติมีเวลาก็จะทำผลงานค่ะใช่
ถ้า featuring หนูอยาก feat กับใครลูก
ในในไทยเหรอคะ
เอาในไทย
ในไทยเหรอ
<laughs>
ในไทยลูก
ถ้าเกิดว่าพูดแบบอยาก feat จริงๆหนูน่าหนูในใจหนูตอนนี้หนูคิดถึงพี่มิลลิค่ะเพราะว่าแบบ
อืม อืม
ตอนนั้นเพลงแรกพี่มิลลิเป็นคนแต่งแรปให้แล้วหนูรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
ชอบพี่เขามากเพราะว่าพี่เขามีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความ open แล้วก็แบบทันสมัยมากๆใช่
อืมเปิดอ่ะ อืม
หนูรู้สึกว่าร่วมงานกับพี่เขาน่าจะสนุกดีค่ะแล้วก็เขาเรียกอะไรดึงตัวหนูออกขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ เอ็ม วี เอาพ่อไปเล่นด้วยไหม
คุณหนูจริงๆหนูบอกให้คุณพ่อไปแต่คุณพ่อไม่ยอมค่ะ
แล้วทำไม ไม่ลองเข้าไปเล่นกับลูกดูบ้าง คืออย่าลืมว่ามันได้หลายกลุ่มเลยแต่ถ้าหนูมีพ่อมาด้วยหรือว่าอะไรที่มัน พี่แบบมันจะได้กระจาย
อืมอืม
อันนี้สำคัญลูก
ค่ะ
นั่นแหละ ปล่อยเพลงใหม่เอาพ่อเล่นเลย
ค่ะให้พ่อร้องด้วย
ได้
ลูกพี่ตอนนี้พี่พีทงานในวงการ
ทำอยู่บ้างทำอยู่ก็ มีมีถ่าย บ้างก็ถ่ายช่องเจ็ดอยู่
อ่าฮะ
อ่าทั้งมีเคหะนาคอยแล้วก็มีช่องสามช่องสามเป็นซีรีส์น่าจะกำลังจะเริ่มถ่าย
ครับ
ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าผมต้องแบ่งเวลาพี่ไม่สามารถทำงานได้เต็มตัวเพราะว่าเราทำหลายอย่าง
อ่าฮะ
เราก็แบ่งเวลา
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีอะไร ที่ ธุรกิจเสริม
จริงๆก็มีหลายอันนะแต่มีอันนึง
หนึ่งอัน
หนึ่งอันที่ทำอยู่ก็จะเป็นเป็นกาแฟ
นี่เลย
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนผมพี่พีทจริงๆแล้วไม่ทราบบอลเคยทราบไหมพี่พีทจบจบ graphic design
ครับ
เรียนก็ทำเล่นๆก็คือออกแบบเองหมดเลย
นี่พี่ออกโลโก้เองหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับทุกอย่างพวกนี้หมดเลย
ฮะ
ทุกอย่างสีเสือโทนจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนอ่ะพี่พีเป็นไม่สามสิบปีแล้วพี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กาแฟยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
ของบริษัทใหญ่อันหนึ่งแล้วก็
อืม
อยู่ๆเขาเลิกทำแล้วก็มีลูกค้าติดอยู่ในมือเยอะเหมือนเหมือนเขาเขาเลิกเขาเปลี่ยนไปทำธุรกิจอื่น
อ่า
ซึ่งมันมันขายตอนที่ทำเนี่ย น่าจะขายไป น่าจะสามสี่ร้อยล้านเยอะมาก
อืม
สามสี่ปีใช่แล้วก็เลยแบบมือมีคนเวลาเราไปข้างนอกอ่ะคนที่บอกว่าโอ้ผมทานกาแฟพี่อยู่เราคิดในใจมันไม่ใช่กาแฟกู เออโทษทีนะนี่พูดตรงๆไงเออคือพูดว่ามันไม่ใช่กาแฟกูคิดในใจแล้วก็แบบคนก็บอกโอ้ยทานกาแฟแล้วก็อืมโอเคโอเคงั้นก็บอกจะงั้นทำเองเลยแล้วกัน
ได้เลยได้เลยพี่
อืม
ฮะ
ก็เลยทำออกมาเป็นชื่อ Coffee Peach มันก็จะเป็นที่รู้กันปัจจุบันเนี่ยถ้ากาแฟฮิตเนี่ยมันต้องใส่ถั่งเช่า
ถูก
แต่ของเราที่เด็ดกว่าเราไปร่วมพัฒนากับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเรา วิจัย
ใส่กัญชาใส่กัญชา
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มัน
อุ้ย
กินไป
มันจะหลับสรุปมันจะหลับมันจะตื่น
<laughs> มันต้องตื่นนะคะ
คราวนี้โจทย์คือเราพัฒนาถั่งเช่าจากสีทองอะครับ
ฮะ อืม
กลายเป็นถั่งเช่าสีขาวซึ่งเป็นเจ้าเดียวแล้วจดสิทธิบัตรไว้แล้วใครเลียนแบบนี่คือโดนหนักๆเลย
อ่า
ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับถั่งเช่าสีขาวมันเป็นถั่งเช่าที่ถูกพัฒนาทางพันธุกรรมทำให้มีคุณค่าทางสารอาหารเพิ่มขึ้นอีกสองเท่า
ครับ อื
ซึ่งเราก็จะเป็นที่รู้กันว่าถั่งเช่ามันช่วยเรื่องเลือดลมที่มันติดขัดหรือใดๆก็คือมีมีคุณสมบัติทางอาหารเยอะ
ม ฮะ อืม
ถั่งเช่าสีขาวแล้วก็เราใส่เบอร์รี่สิบชนิด
คือครบอยู่ในนี้เลย
ใช่เบอร์รี่สิบชนิดแล้วมีผงมงคุดแล้วก็พี่ไม่ใช้น้ำตาลใช้ sucralose แทนแล้วก็ครีมเทียมไม่ใช้ใช้ถั่วขาวสกัด
ฮะ โอ
ก็จริงๆแล้วจริงๆก็
้ นี่สุขภาพเลยเนี่ย
ใช่ใช่แล้วอร่อยมากหอมมากจริงๆแล้วคุณค่ามัน
ใช่ค่ะ
มันแพงอะแต่ว่าเราก็คิดเออ
ครับ
ไม่มากก็น้อยเราตั้งใจทำดีกว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากจะลุยตลาดกาแฟแล้วก็เอาแบบขายแบบถูกๆแล้วก็เป็นกาแฟที่เหมือนเหมือนกัน
ฮะ อืมก็คือครบนะฮะกาแฟชื่อว่า
Coffee Peach ครับ ตามหาไม่ยากครับ
Coffee Peach หาที่ไหนจ๊ะ
จริงๆก็ซื้อในเพจได้ครับชื่อ Coffee Peach เพจ
Coffee Peach เข้าไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นให้นะ Coffee Peach นะครับผม
ใช่
ครบ จบ
<laughs>
นะฮะกาแฟคอฟฟี่พีทหนูแล้วเราเห็นบอกว่าวันนี้นอกจากน้องทำเพลงแล้วหนูล่ะ
หนูทำ product ด้วยค่ะมีเป็นนี่เป็น
อ่า
อันนี้อันนี้ของน้อง
เซรั่มค่ะอันนี้
อันนี้ของน้องๆขายดีมากวัยรุ่น
ใช่ อันนี้ก็เป็นเอ่อเซรั่มของหนูกับมิย่าเองค่ะชื่อเซรั่มมิย่าบูสเซรั่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เป็นมันเป็นเซรั่มเอ่อที่ช่วยทำให้ผิวขาวค่ะแล้วก็ไร้สิวแล้วก็เอ่อแถมแบบลดแบบเอ่อพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม จุดด่างดำ
ใช่
ไร้สิวผิวสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบครบจบหมดเลยค่ะแล้วเราก็ใส่แบบว่าพวกแบบสารสกัดจากธรรมชาติด้วยค่ะอันนี้คือแบบตัวนี้คือคุณแม่ใช้เพราะว่าคุณแม่ใช้แล้วก็หน้าขาวขึ้นมิย่าเนี่ยค่ะคือตัวที่ทดลอง
อืม
<laughs> เป็นตัวทดลองเพราะว่านางไปนางไปไปแบบว่า
เป็นตัวทดลอง
<laughs>
แพ้แพ้เป็นแบบเอ่อรองพื้นค่ะสิวขึ้นเยอะมากเลยค่ะก็เลยเราก็เลยทำ
ครับ เออ
product นี้อยู่พอดีแล้วก็เลยเอามาให้น้องลองทดลองแล้วน้องเนี่ยหน้าผิวดีขึ้นเยอะมากค่ะใช่
อ่าฮะ หาซื้อได้ที่ไหนลูก
ค่ะอันนี้นะคะก็ซื้อได้ใน Facebook Page นะคะแล้วเราก็มีตัวแทนด้วยค่ะทั่วประเทศ
Facebook เพจว่า
เซยมิยาเป็นเออเซรั่มเลยค่ะแค่นั้น
อ่านะฮะ
แล้วเรามีตัวแทนเอ่อทั่วประเทศเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาขยายขยายตอนนี้เยอะเลยนะ
ค่ะ ก็จะมีเชียงใหม่ด้วยมีคนบอกว่าไปยุโรปด้วยนะคะมีคนคนไทยเอาไปขายที่ยุโรปด้วยค่ะ
เหรอฮะ เอางี้ดีกว่าพี่พิกก่อนที่จะไปก่อนที่จะลามีอะไรจะฝากถึงคนที่เข้ามาจีบลูกพี่ผมมั่นใจว่าความเป็นผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกับลูก
อืม
ไม่ต้องพูดดีกว่าค่ะ จะได้มีคนจีบบ้าง
โอ้ย
<laughs> มีอะไรจะพูดบ้างพี่พีท
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกๆคนจะต้องมีเพื่อนหรือมีคนที่รู้สึกว่าเออเราชอบคนนี้มากมากกว่าปกติเนาะ
ครับ ฮะ
อาจจะต้องถ้าจะต้องมีการคุยกันจริงๆมันไม่ไม่ได้ติดปัญหาหรอกแต่ว่าบุคคลนั้นๆก็ต้องมีความพร้อม
อืม
ในในไม่ได้บอกว่าเรื่องฐานะหรือใดๆแต่ว่าเหมือนมีความพร้อมทางด้านความคิด
ครับ อืม
เนาะจะได้จะได้เหมือนคุยกันรู้เรื่องถ้าเคมีตรงกัน
ครับ
อะไรก็หยุดไม่ได้หรอกผมว่านะ
ฮะ
อืมตรงนี้สำคัญ
ใครที่คิดนะฮะจะมาขายขนมจีบน้องเซย่ากับมิย่าก็ไตร่ตรองคิดวิเคราะห์
<laughs>
ให้ดีนะฮะ
ระวังปืนอะไรนะ
นะฮะ ไม่ต้องปืนเลยฮะอืมคุณดูละครคุณดูอะไรคุณดูสายตาคุณน่าจะรู้นะฮะนะฮะผมบอกได้เลยวันนี้ฝากผลงานลูกอ่ะเพลงยังไง
ได้
ใช่ฝากเพลงเลย
ติดตามช่องทางไหนเชิญครับ
ค่ะก็อย่างเพลงหนูนะคะ เอ็ม วีเต็มๆ
อือฮึ
สามารถดูได้ใน YouTube ค่ะ
อือฮึ
ชื่อว่า Lil Brat Record หรือว่า search ว่า Mia Get Like Me ก็ได้ค่ะ และส่วน
อ่า
TikTok กับ ไอ จี หนูก็ ไอ จี Mia ทองเจือ TikTok Mia เอ
อื ม
ซี ซี ค่ะ หนูก็จะจะคอยอัปเดตแบบคอนเทนต์กับคุณพ่อตลอด
อืม
ก็ขอเอิมฝากติดตามนะคะ Instagram หนูค่ะเซย่าทองเจือนะคะแล้วก็ YouTube เซย่าทองเจือด้วยแล้วก็ TikTok เซย่าทองเจือค่ะ
อืม
เหมือนกันหมดเลยค่ะแล้วก็เอิ่มสำหรับผลงานในอนาคตก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
อ่า
ได้ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้เจอน้องๆนะฮะกับพี่พีทก็มาดิครับคุณรอดูเลยนะฮะว่าคุณตั๊ก บริบูรณ์คุณแจ๊สเนี่ยจะกล้าเล่นและบวกปะทะขนาดไหนนะฮะ
จะทำ <laughs>
คือจะจะบอกว่าตอนแรกจะเอามาแต่ที่คุณตั๊กไม่กล้า
เออ
คุณตั๊กกลัว ผมบอกเลยเป็นแขกรับเชิญที่คุณตั๊กกลัวฮะ
<laughs> อะไรวะ
กลัวในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะกลัวที่แบบไม่กล้าเล่นผมบอกแล้วสายตาคุณพ่อน่ากลัวนะลูก
ค่ะ
ได้เจออย่างแน่นอนนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเซย่ามิย่าและน้องโรเตอร์ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆ
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่พีครับเซย่า
มากบอลขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
มิย่าขอบคุณมากครับผมเอาละครับชำแหละโซเชียล
มากครับ
อี พี ต่อไปจะเป็นใครรอติดตามชมกันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ